สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
นั่งเฮ็ดหยังไหม
เฮ็ดอาหารเฮ็ดอาหาร
ทำอะไรกิน
โอ้เว้าที่ไปที่มาก่อนเนาะมื้อนี้นึ่งข้าวสวยในจักหน่อย
คือหนึ่งข้าวสวย
นึ่งข้าวสวย
เฮ็ดหยังมันขึ้นซ้อมเด็กติ
บ่แม่นบ่แม่น
ซ้อมเด็กติ
บ่ หนึ่งคำว่านึ่งข้าวสวยบ่แม่นนึ่งข้าวเจ้าข้าวหยังเด้พี่น้อง <laughs> ตอนนี้มันสวยเติบแล้ว
เออ
ที่ได้นึ่งข้าวสวยก็ได้ย่านบ่ทันก็เลยเฮ็ด หนึ่งเฮ็ดสองเตาเลยตอนนี้
คือเป็นที่นอนบ่ซื่นแท้ซ้อมเด็กติ
บ่
เป็นหยัง
อีแม่บ่มีแฮง
เราเป็นหยังบอกพี่น้องฟัง
เจ็บท้อง
มีปีจังดอก
เจ็บท้องได้อาจารย์ตากับมันแล้วพ่อได้เขียวขึ้นพาไปหาหมอพี่น้อง
ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ไปหมอโรงพยาบาลหมอฉีดยาเขาก็กลับมาบางใดๆนี่ล่ะ
เออ
กลับมาก็เลย
เดี๋ยวมานึ่งข้าว
แม่น้ำพ่อก็เลยเอาข้าวมานึ่งมานึ่งแล้วย่านบ่
อ๋อ
ทันก็เลยนึ่งเฮ็ดมันสองเตา สองเตาถึงสิคั่วจิป่ม คั่วจิป่มสิก้อยจิป่มเนาะสิป่นจิป่มสิป่นจิป่ม
ไอ้ขี้ปมไม่ใส่ขี้
พี่น้องเอามาฝาก
ผู้ใดพี่น้องมีพี่น้อง
พี่น้องทั้งเก็บมาลาดเอามาฝาก
โอ้
พี่น้องเก็บมาลาดเอามาฝากบ่เห็นเราดอกเพราะว่าเห็นอีแม่ว่า
ผมเห็น
อาจารย์ร้อยอันเอาขี้ปมมาฝากว่าแต่แม่ลำเภาซ้อมอยู่อาจารย์ตาเห็นแล้วบ่
เห็น
โอ
ได้คุยกันอ้ยู่ได้คุยกันอยู่ ก็เคยเห็นพญาไหลมาอยู่ว่านนี่แต่ว่าเราบ่ได้ไปทางร่มซ่องของนักดนตรี
โอ้แม่ลำเภาบ่เห็นเรา
มีพ่อก็เลยสิปนจิตปม
สิป่นจิโปมสิแกงเห็ด
เอ้าได้เห็นไหมใส่อีก
เห็นอีแม่เป่ามาตั้งแต่ อันบ้านเราโพดน้ำแม่อำ
ใส่ได้หลายปานใด
ปุ่ นส่วนหนึ่งเราเอาไปเฮ็ดสังฆทานเพอเมื่อวานนี่คุ้มเก่าหมู่เก่าเขาเป็น
อ๋อ
อันคิ้วสังฆทาน เหลือไว้เราไว้แต่แกง
ใช่ๆๆพี่น้อง
ล้างแต่ตู้เย็น
โอ้ยเฮ็ดพี่น้องอู้แกง
แกงที่แกงอะไรเด่นเจ้าว่าย่านบ่ทันอันไฟอีหยังก็จะบ่ ทันใจแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้
แกงพี่น้องครับ ไม่กินแกงเห็ดได้พาพี่น้องครับไปถามข่าวยาย
ยายแม่ไปถามเบิ่งดูล่ะเอามานอนไปหันล่ะแล้วกันนั่น
พา <laughs> เอาเลย
เอามานอนไปหันแล้วก็ส่งเกลือแร่ไปให้แล้ว
โอ้
ไปแล้วพ่อเลยเอาข้าวมานึ่งมาแต่เอาน้ำกินมาเฮ็ดอยู่พี่ พาไปถามข่าวไม่ไงนะ
เดี๋ยว ไปถามข่าวยายจักบาทพาพี่น้องไปถามข่าวแล้วเจ็บท้อง
จ้ะ เก็บท้อง
แต่ว่าเมื่อว่าเว้าอยู่อันเจ็บตั้งแต่3 ทุ่ม 4 ทุ่มพุ่นเด้แต่ว่ามาปลุกลูกวังตี 2ตี 3นี่เด้
แม่นแต่ว่า
เอ้าท่านดอก
อัน เว้าซะก็เว้าเนาะพี่น้องโทษเนาะแล้วว่าแม่ทาย
โอ
ทั้ง้ทายทั้งบิดทั้งเก็บ
อืม
มาสั่นไปฉีดยาอยู่นั่นนะมันหมอพี่น้องใกล้ๆบ่เซา
อืม อืม
ก็เลยได้โทรมาปลุกลูกพาไป อันไปเบิ่งผู้ไปเบิ่งก็เลยเอายายไปให้ฮอดไปหาหมอไปโรงพยาบาล
อืม ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลแล้วก็เพิ่นก็ฉีดยาให้แต่ว่าตอนมาว่าแม่
เอาสิเดี๋ยวเอายามาให้กิน
ส่งลงอยู่ว่าซั่นก็มา
อ๋อต้องลงอยู่
เอานอนไปหั่นแล้วก็อัน
อื
ส่งเกลือแร่ไปให้แล้วล่ะ
ม แต่พาพี่น้องไปถามข่าวคุณยาย
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวลำเภาสิให้กินถ่ายอยู่พี่จ้ะจ้ะ
เค ครับ ครับพี่น้อง เข้าไปถามข่าวยายจักบาทก่อนนะครับ ว่าไข้บ่นะครับ อู้ ตื่นตามาเช้าครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสดีนะครับพี่น้อง ย่างไปนะครับ มาฮอดบ้านหายายแล้ว ยายดูเซ เอา <laughs> งามบ่ข้าวตา หว่านปุ๋ยแล้ว
โอ้ย งามโพด
โอ้ งามโพดบัดนี้ มีแต่หญ้า
<laughs>
<laughs> อาบน้ำให้งัวอีกแล้วพ่อใหญ่ มีงาม งามยังมีโพดอยู่ติ
เอ้ย
โอ้ย เที่ยวไปแต่หน้าว่าแต่ข้าวงามก็ได้
<laughs>
ถามข่าวยายก่อน
บ่ขึ้นจะได้บุ
ฮะ
บ่ขึ้นจังดอก เพราะว่าน้ำหลายโพด
เป่งออกนั่นแหละ พอได้บ่ปลาพ่อ
นั่นน่ะ
โอ้ ฮะ เป็นไดแม่ ยังเจ็บขึ้นมาอีกติ โอ้ โอ้ เจ็บสองสามเทื่อ ฟังมึงอีกจักหน่อยก่อน ฟังมึงอีกจักหน่อยก่อน ฟังมึงอีกจักหน่อย คันบ่อันนั้นกะ คันบ่อันนั้นกะ แม่กินยาไปนี่
บ้านกินข้าว
โอ้ วันกินข้าว โอ้ย ต้มข้าวเนาะ ต้มข้าว ต้มข้าวใส่หมูได้บ่
บ่ บ่ใส่หมู
โอ้ ต้มซื่อๆ บ่ ครับ ครับ เดี๋ยวให้แม่ยายพ่อต้มให้ ให้แม่พ่อต้มให้ แล้วอันเรานึ่งข้าวอยู่ กำลังขั่วจิโปมอยู่ เจ็บท้อง โอ้ย คันว่าเจ็บท้องนี่ผมยอมอีหลีแหละ กินข้าวบ่เป็นเวลาเฮ้ย
ใช่
ครับ โอ้ย คันว่าเจ็บท้องนี่ผมนี่ผู้
ไปหาหมอนี่แล้วก็ไปโรงพยาบาล
เอามาเลย
หมอบ้านเฮาแล้วก็ไปฉีดอยู่โรงพยาบาล เออ เดี๋ยว อัน พาพี่น้องมาถามข่าวคุณยาย <laughs> จังสิไป ได้แม่พ่อต้มข้าวมาให้ ได้ต้มข้าว ได้ไปต้มข้าวก่อน
กินข้าวต้ม
กินข้าวต้มซื่อๆ อ๋อ กินข้าวต้มแล้วค่อยกินยา กินข้าวบ่เป็นเวลานำนั่นล่ะ เดี๋ยว ยังเจ็บอยู่พี่น้อง คันบ่นั่นจังบอกลูกก็ได้ ครับ ครับ โอ้โห ปลาบ่ใหญ่ <laughs> ปลาไส้ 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 โอ้ย เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมันก็แฮงลำบากลำบนเนาะ คันว่าเจ็บท้อง ปวดหัวแล้วแฮงลำบาก ทุกอย่างทุกแนว
โตหลายเกิดบ่มีเขาอ่ะ แม่นอยู่
บ่เปิดพัดลมบ่ฮ้อนติแม่ บ่ เดี๋ยวให้แม่พ่อต้มข้าวมาให้ เดี๋ยวหาหม้อก่อน เดี๋ยวผมไปเอาหม้อก่อน
หม้อน้อยนะ
ครับ ครับ อาจารย์ เดี๋ยวผมไปอัน ต้มข้าวให้ก่อนซั่นแม่ ต้มข้าวให้ยายก่อน
ลุกขึ้นมาแล้ว
ครับ ฟังเสียงคนตอแรตอแรตอแรแล้วแม่ยายพ่อ <laughs> ให้ว่าต้มเขาว่าซั่น
โอ้
แล้วหมอมากให้หมอน้อยนี่ต้ม
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
เออบ่ยากว่าซั่นแม่พ่อก็ว่าบ่ยาก
ยากจัก
แต่ว่าเจ็บมาบิดมาเป็นบาดอีกอยู่ว่าซั่น
เดี๋ยวมันก็ว่าได้เศร้ากับหมองละ
เออให้เซากับหมองอยู่ว่าซั่นเอาหมอมา เขาเจ้าต้มอ่ะ ใกล้สุกไปเขา
สุกแล้ว เอา ขัวพริกก่อน
หึ
ขัวพริกก่อนสำหรับ
วันกว่าตักแตนบ่แม่นตัวนี้
หัวแล้วล่ะ ขัวพริกก่อน
บอกพี่ก่อน
แป๊บนึง หมอก็เลยสิไหม หมอจะดีก็เลย
<laughs> รอพี่กันมาเอ้า เมื่อวานนี่ทีมงานนั่นทั้ง พ่อใหญ่บัวทั้งพ่อใหญ่ใจทั้งอันอาเปียกเออพี่น้องเฮาหลายคนมันถามอยู่ว่าอันผู้เสือแดงๆมือกลองอัน มาแทนจานร่องนี่บ่ได้มาแทนพี่น้องมาอยู่นำกัน
มาอยู่น้ำกันคือเป็นมือกลองเก่าอยู่นี่เพิ่นตะไดพี่น้อง
แม่นแม่นไอ้เพิ่นเป็นคนเป็นเขยบ้านหนองโกบ้านเดียวกันครับอาจารย์เฉิน
แม่น จ้า
เราก็แต่กี้เราอยู่สาวน้อยนี่ล่ะไอ้เปียก
ตะกี้เราอยู่สาวน้อย
แม่อาจารย์เปียกเราอยู่บ้านนี้ก็เลยปีนี้ก็ได้มาร่วมทีมงานนำกันอีกพี่น้องหลายคนว่ามาแทนอาจารย์ร่องนี่บ่แม่นมาอยู่นำกันนี่ล่ะพี่น้องแม่
จ้า โอ้ มาอยู่น้ำกันพี่น้องอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยี่นี่แหละ
เนื่องจากว่าหลายคนก็ได้เปลี่ยนกันตี แต่ว่าพี่น้องเฮาก็ว่าโอ้ยอาจารย์หนุ่มบ่อยู่บ่ค่อยได้เห็นอาจารย์นักดนตรีคือมันก็บ่ได้ท่วมเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องที่ผมถ่ายนี่เว้าสู่พี่น้องฟังแม่ลำเภาก็เอาไปว่าเป็นเครื่องของแม่ลำเภาแต่ว่าของผมนั่น
แม่นค่ะ แม่น
เอาไปอยู่แต่ว่าเครื่องนั้นมันถ่ายบ่ได้
เอาไปมันถ่ายบ่ได้แต่ว่าเครื่องนี้แม่ลำเภาสิเอาถือไปหมองลงสอบหมอลำน้ำ
ถ่ายบ่ได้ อ๋อ
นั่นล่ะมันเลยบ่ได้ถ่ายกันตั้งแต่บ่สมกันจักเที่ย
มันได้บ่ได้ท่วมกันแม่คือส่วนมากอะสิ
ไปไปมัน
แม่นเดี๋ยว ไปเก็บดอกแคไปพ่อใหญ่บูดก่อน
จ้ะ
ดอกแคก็ให้พ่อใหญ่บูด
ไปเก็บไว้เก็บไว้ได้ยินว่าจะออกมาเอาอยู่
เงินว่าสิไปออกมาเอาอยู่
เอาบอกเอิ้นออกมาเอา
ให้แม่เผาต้มข้าวให้
จ้ะเดี๋ยวจะข้างเขาต้มเขาไว้ยาย
ยาย เดี๋ยวเอาถุงกระบาดก่อน
ต้มใส่หยังต้มใส่
ต้มใส่รสดีธรรมดาครับไป
โอ
เอาน้ำไปข้าวเจ้าเขาก็อยู่นี่แหละ
้ จ้ะอาจารย์ใต้ต้องได้ไปซื้อรสดีแล้วรสดีบ่มี
ฮะ
รสดีบ่มีนะ
บ่มีรสดีติ
จ้ะ เดี๋ยวไปซื้อรสดีแล้วยามมันได้เจ้าได้
โอ้ สายข้าวสายข้าวอุ้ยเขาฮ้อนๆ
<laughs> เด้อพี่น้องเด้อ อันเขาฮ้อนๆห้อยเกียร์เนาะ
ว่าแล้วกินกับขี้โปมเจ้านี่ล่ะเด้อ
<laughs>
<laughs> กินกับขี้โปมเจ้านี่ล่ะ
ว่าแล้ว
บ่ได้ป่นดอกกินกับขี้โปมมันแซ่บคักปานหยังล่ะพี่น้องเอ้ยนะ
<laughs> เขาอันนั้นมันมี
มีในหญ้า
นั่นเนี่ย
ประเภทเขานี่เลือกกินอยู่แล้วครับพี่น้องผม
<laughs>
ต้องได้เลือกกินครับผมเป็นคนมักเลือกกินเลือกอยู่เลือกกิน ถ้าบ่เลือกก็ลองเบิ่งซั่นเนาะในหญ้าแต่ว่าผมบ่ค่อยเลือกดอกพี่น้องในหญ้าผมม่วนใส่กันเลย
นำรถ
อันหนึ่งสุกแล้วผมบ่
สมุนไพรล้วนๆนั่นน่ะ
อันหนึ่งสุกแล้วบ่ย้านผมนี่ เหงาต้มข้าวละบาดนี้ <laughs> ต้มข้าวให้ยายครับพี่น้องนี่จะแม่ต้องพ่อไปเก็บอันดอกแคไว้ท่า ตอนไปซ้อมจะไปให้พ่อใหญ่บวชกับพ่อใหญ่ใจ
จ้ะ
นะพอได้หนึ่งใส่ปลาว่าซั่น เมื่อวานนี่เพิ่นก็มาเอาอยู่ดอกแคเอ้ยดอกบ่แม่นดอกแคโอ้ยปากนี่ก็ได้
หาเก็บผักไว้
ดอกผักตบ
แล้วสิหาเก็บไว้ดอกพุ่นผักกันหลายผักบัวผักหยังบ่อึด
เออ โอ้ ใส่ข้าวก่อนยังไปเก็บ เอามาเฮ็ดกับข้าว พอดีข้าวก็สิสุกพอดีล่ะ เอาไปส่งยายนะพี่น้อง
ส่งยายพอดีแหละ
ไปพี่น้อง เอาใส่ข้าวแล้วบาดนี้
ใส่ข้าวแล้ว ค้างข้าวต้มไว้หั่นละ
ค้างข้าวต้ม <laughs> พาพี่น้องเฮาย่างไปส่องเบิ่งดอกแค ขาวอากลากขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง เออ เก็บไปให้ทีมงาน ให้พ่อใหญ่บดหนึ่งใส่ปลาเอาไว้ มันสิแก่ถิ่ม บ่แก่ซื่อ มันเหี่ยวนี่เนาะแม่เนาะ
โอ้ย มันก็คูถิ่มมันละ คือมันแก่มันก็คูถิ่ม
โอ้ หลาย หลาย หลายเลยพี่น้อง หลาย ดอกแค เอา เก็บใส่กัน
หลายอยู่ หลายอยู่
หลาย
หลายอยู่
หลายอยู่
<laughs> มันเตี้ยพี่น้อง มันเตี้ย มันโพดละ คันเก็บมาดอกแคมันเตี้ย
อย่าละ
ย่านแต่บ่มีผู้กินให้เด้อเดี๋ยวนี้
ไม่บ่ได้มักลวกกินกับป่นซั่นแล้ว
แม่น
ป่นปลาทูว่าซั่นนะว่า
แซ่บโพด คันมันอึดน่ะมันอยาก
เออ
แต่คันบ่อึดน่ะบ่อยากเด้บัดนี้ คือแม่ลำเภาตอนนี้บ่อึด
เออ ก็เลยบ่อยาก
ก็บ่อยาก อ๋อ กินดู
โอ้ เป็นอย่างนั้น
มื้อนั้นลวกกัน ฮอดแต่บ่มีผู้กินช่วย <laughs> ลวกกันนี่ซื่อๆ แม่พี่น้อง พี่น้องเขาก็สิว่า แกงส้มแกงหยัง มันบ่ได้เฮ็ดพี่น้องตอนนี้
เออ ค่าซ้อม
ช่วงนี้มันค่าซ้อม เฮ็ดหยัง แม่ก็ต้องรีบต้องฟ้าว แล้วก็คันสมมุติว่าเว้าซะก็เว้า บ่เฮ็ดก็ได้นะ เพราะว่าทางหัวหน้าเขาเจ้ามีแม่ครัว
เพิ่นเลี้ยงเจ้าคือเก่า
เพิ่นเลี้ยง เลี้ยงคือเก่า ไปกินพุ้นล่ะ แต่ว่าลำเภาก็เฮ็ดก็ว่า อยู่นี่ก็ทำเฮือนเจ้าของ ก็เฮ็ดกินอยู่เฮือนเจ้าของเนาะ
จะมาผมสิกินอยู่นี่ล่ะ
กินอยู่นี่ล่ะ
กินแล้วค่อยไปซ้อมนำหมู่
แม่น ถ้ากันผู้ขี้คร้านนั่น โอ้ย ไปกินพู้น เพิ่นมีแม่ครัวเฮ็ดให้กินเบิดมื้อเบิดเว็น กินได้เบิดมื้อ
เอาเก็บ เก็บ เก็บ โอ้ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว ตำเก็บง่าย
ผมตำเก็บง่าย โอ้ กินบ่เบิดบาดนี่ มื้อนั้นมา มันหล่นก่อน เอ้า บ่เป็นหยังดอกซั่น เอาไปฝากพ่อใหญ่บวช
จ้ะ
แล้วขออนุญาตแม่ลำเภาไปทำอาหารต่อ ไปคนข้าว
ไปคนข้าว ต้ม
มันสิติด มันสิติด
ต้มข้าว ป่นจิโปม
เอา ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องที่มีให้ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน พี่น้องอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ พี่น้องเขาถามว่าสิเปิดอีกบ่ช่องหนึ่ง เร็วๆ นี่ล่ะพี่น้อง เร็วๆ นี่ล่ะ รอสักครู่ สักครู่นะครับ ขอบคุณความฮักความแพงอีกเทื่อหนึ่ง สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ